เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของนักธุรกิจสาวคนเก่งคุณกรีนอุไรวรรณ อาจศัตรู CEO The Phaithon โรงงานรับผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางทุกชนิด ที่ล่าสุดฉลองความสำเร็จด้วยการคว้ารางวัลที่สุดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Award 2024 หรือ THBA 2024 ในสาขา The Masterpiece Business of Manufacturer ปีที่ 2 THBA 2024 ซึ่งเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จอย่างต่อเนื่องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกินค่ะอุไรวรรณอัศตูค่ะ
อ่า โอ้ค่ะปัทวีปานิมพกุลค่ะจาก The Phaithon นะคะ
ค่ะแน่นอนว่าอีกหนึ่งความสำเร็จของปีนี้กับการเข้ารับรางวัลวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นและดีใจนะคะที่เราได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่งค่ะเราก็จะมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาศักยภาพเราแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะอยากให้พูดถึง The Phaithon หน่อยค่ะว่าปีนี้ของเราเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่ามีการแตกลายผลิตที่มากกว่าเดิมอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ค่ะ The Phaithon นะคะเป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมแล้วก็ตอนนี้กำลังเปิดโรงงานที่2ก็คือ
เครื่องสำอาง
รับผลิตเครื่องสำอางนะคะตอนนี้เราก็มีแผนที่จะเปิดภายในสิ้นปีนี้แล้วนะคะแล้วก็ รับ KOL ด้วยนะคะใครที่มีศักยภาพในการขายสินค้าหรือแม่ค้าคนไหนที่อยากขายของแบบไม่มีทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถเดินเข้ามาปรึกษาที่ The Phaithon ได้นะคะเราพร้อมที่จะเติบโตเคียงข้างไปพร้อมกับคุณค่ะ
ค่ะ
อย่างปีนี้ครับบริษัทครับมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆบ้าง
นวัตกรรมเยอะมากค่ะก็คือเราเองอะมีการที่ทำให้ซัพพลายเออร์ทำสารสกัดของเราที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น signature สำหรับ The Phaithon มีหลายแขนงเหมือนกันค่ะแล้วก็ได้วิจัยร่วมกันกับซัพพลายเออร์หลายอย่างค่ะ
อย่างนี้เหมือนเป็นการต่อยอดสำหรับ KOL บางท่านที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีศักยภาพแต่เขาไม่ได้มีทุนในเรื่องการผลิตแล้วก็พร้อมที่จะ support แล้วก็โตไปกับเราถูกไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะถ้าเกิดใครเพราะว่าด้วยความที่กินโตมาจากแม่ค้ากินรู้ว่าการที่เราอะขายของดีแต่ไม่มีแรง
ใช่ค่ะ
support หรือว่าไม่มีหลังบ้านที่ดีอย่างเงี้ยค่ะมันจะไปต่อยากเพราะว่ายิ่งสมัยเนี้ย ต้องส่งสินค้าเร็วอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็คือ plan สินค้าได้ไม่ต่อเนื่องทำให้การส่งสินค้าไปถึงผู้บริโภคไม่ต่อเนื่องค่ะ
ค่ะจากจุดแข็งที่แบบว่าเรามีผู้ผลิตกับเราในเรื่องของอาหารเสริมนี้พอแตกลายเป็น skincare แล้วก็เอานวัตกรรมของ skincare ไม่ว่าจะนำเข้าจากต่างประเทศอะไรเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะณตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีไปMOU กับเกาหลีด้วยค่ะณตอนนี้ก็คือมีให้เขาส่งตัว test มาหาเราแล้วค่ะ
ค่ะอย่างงี้สมมุติว่าถ้าใครแบบอยากสตาร์ตอัปเนาะเริ่มต้นกับการทำธุรกิจจริงๆแล้วมันต้องกำทุนเริ่มต้นที่เท่าไรคะแล้วแบบเป็นเจ้าของแบรนด์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อันนี้มากเลยค่ะก็ไม่ถึงแสนก็เป็นเจ้าของแบรนด์ได้นะคะก็มีโปรเริ่มต้นด้วย1กล่อง5ซองนะคะสามารถทำได้1,000กล่องเลยนะคะเพียงราคาแค่
ค่ะ
69,999 บาทนะคะ แล้วก็มีอีกโปรนึงเป็นโปรใหญ่หน่อยถ้าเป็น
ค่ะ
10 ซองนะคะใน 1 กล่อง 1,000 กล่องเช่นกันนะคะ ราคา 99,999 บาท
คือเราดูแลตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยใช่ไหมคะเหมือน
อันนี้
ใช่ค่ะ
ก็ให้คำปรึกษาคิดแบบออกแบบโลโก้อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกต้องช่วยหมดเลย
ช่วยหมดเลยค่ะตั้งแต่ packaging ค่ะแล้วก็ขบวนการการผลิตอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีทีมการตลาดทำคอนเทนต์ช่วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่ออฟฟิศเรานะคะมีสตูดิโอช่วยแม่ค้าออนไลน์ที่ทำคอนเทนต์ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือสามารถเดินเข้าไปในออฟฟิศแล้วก็ไลฟ์สดขายของตรงนั้นได้เลย
ได้เลยค่ะใช่
ขายได้เลยค่ะ
อย่าง
one stop service เลย
One Stop Service ค่ะ
ใช่
นี้สมมติว่าถ้าใครไม่เก่งเรื่องการตลาดแล้วก็พร้อมที่จะช่วย support หลังบ้านสำหรับ สตาร์ทอัพหน้าใหม่ด้วย
ใช่ค่ะเป็นที่ปรึกษาได้ค่ะเพราะเราอะโตมาจากการเป็นแม่ค้าเนาะขายของออนไลน์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถ
ใช่
support ได้ทั้งแบบสอนการยิง ad อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าคุณจะไลฟ์สด หรือแม้กระทั่งว่ายิง ad หรือว่าทำเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเริ่มต้นจับมือได้เลยค่ะ
ค่ะแน่นอนในยุคของแพลตฟอร์มออนไลน์กำลังมาแรงเนาะอยากให้ฝากสำหรับหลายๆคนที่อยากเป็นสตาร์ทอัพแล้วก็ให้ตัดสินใจแล้วก็ได้มาใช้
ค่ะ
The Phaithon ของเราอะค่ะ
ค่ะก็ขอฝากนะคะถ้าเกิดใครอยากมีแบรนด์อยากเป็นเจ้าของแบรนด์ และพร้อมที่จะเติบโตไปกับโรงงานนะคะกินเองก็เริ่มจากการเป็นแม่ค้ากินเริ่มต้นทุกวันนี้มาได้เพราะความพยายามแล้วก็ความรักเนาะกินเชื่อว่าทุกคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่ารักอาชีพเนี้ยถ้าเกิดใครรักแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็เหมือนมุ่งมั่นทำมันนะคะมันจะไปได้ดีถ้าเกิดใครมั่นใจว่ามีใจแบบเนี้ยค่ะสามารถเดินเข้ามาหา The Phaithon และพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกันได้ค่ะ
อยากให้ฝากถึงในเรื่องของ Marketing หน่อยละกันนะคะ
ได้เลยค่ะ ก็ The Phaithon นะคะ สามารถพิมพ์เข้าไปได้ใน Google นะคะ พิมพ์ว่าโรงงานรับผลิตอาหารเสริม The Phaithon หรือว่าเป็นช่องทาง Facebook ก็สามารถพิมพ์The Phaithon ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มี Line แอดด้วยนะคะ Line แอด @ThePhaithon เป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กค่ะ